ยะลามีมีสิ่งดีๆให้นึกถึงหลายอย่างในเวลานี้นะครับต้องนึกถึงทุเรียน และโดยเฉพาะสำคัญก็คือคนยะลาเป็นคนอัธยาศัยดี เรื่องของอาหารทุกคนมาแล้วต้องประทับใจ
หลายๆคนหลายๆธุรกิจน้องใหม่ๆที่กำลังจะมาทำธุรกิจก็มีหลายคนที่คิดว่าแบบเหตุการณ์ยังไม่สงบ อย่าขยายเลยผมมองว่าเราควรก้าวข้าม เหตุการณ์ก้าวข้ามความขัดแย้งอย่างเนี้ยเราอย่าไปไปหวังพึ่งกับว่าเหตุการณ์ไม่ไม่สงบเราไม่ขยายคุณไม่ขยายแต่คนอื่นขยายแล้ว คุณก็ช้ากว่าเขานะสู้กับการเรามาช่วยกันขยายเพื่อให้เหตุการณ์มันสงบดีกว่าไหม
หลายๆคนที่ได้ยินชื่อจังหวัดยะลานะคะก็อาจจะมีความคิดไปไกลต่างๆนานานะคะว่าจะมีความน่ากลัวมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นอยู่บ้างค่ะแต่อีกมุมหนึ่งค่ะก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะจังหวัดยะลาค่ะมีสถานที่ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายรวมถึงผังเมืองที่สวยด้วยผู้คนที่นี่นะคะอยู่กันแบบหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมนะคะอยู่กันเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ
สีลิสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง
กระแสของคนรุ่นใหม่ชาวจังหวัดยะลาที่ตั้งใจกลับมาพัฒนาบ้านเกิดหลังเรียนจบกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ยะลา ณัฐวุฒิ พัฒนาเลิศไพบูลย์หนึ่งนักธุรกิจรุ่นใหม่
คือเราแบบ ไม่ได้มี
ตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่กรุงเทพมหานคร
ไม่ได้มีอะไรเลย มันวัน
มุ่งหน้ากลับสู่บ้านเกิดอย่างยะลาตั้งใจลงทุนสร้างคอนโดมิเนียมขายเป็นเจ้าแรกหวังว่าจะฟื้นเศรษฐกิจในพื้นที่ท่ามกลางปัญหาไฟใต้
ยะลา สิ่งแรกอะเราต้องมองข้ามความขัดแย้งแต่อยู่ที่ว่าเรากล้าที่จะลองทำมันไหม มองเห็นมันไหมอะไรอย่างเนี้ยทั้งนั้นที่ว่าในช่วงแรกที่เราเริ่มเริ่มลงเสาเข็มเริ่มก่อสร้างก็เจอเหตุการณ์ความไม่สงบที่ตลาดใจเสียที่จะแบบเฮ้ยมันจะไปได้เหรอมันจะขายได้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำถามต่างๆเราไม่ใช่ว่าเราจะขายในกำไรที่สูงผมต้องการแค่ทำให้จังหวัดยะลามันมีคอนโดมิเนียมธนาคารก็ไม่ค่อยกล้าที่จะปล่อยอยู่แล้วตอนแรกแต่เราก็ต้องค่อยๆสร้างความมั่นใจให้กับธนาคารให้กับผู้ซื้ออย่างเนี้ยสุดท้ายมันขายหมดจนมาคิดถึงทำธุรกิจแฟรนไชส์ผมเข้าไปสัมภาษณ์กับธุรกิจแฟรนไชส์เป็นน่าจะเป็นคนแรกของสามจังหวัดเลยแหละก็มีคำถามคุณจะอยู่รอดได้เหรอคุณจะไม่ขาดทุนเหรอสุดท้ายเราก็ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันขายได้นะคือเรายังไงเราก็ต้องมองว่ายะลายังไงมันก็ต้องโตเนาะด้วยเจนรุ่นใหม่ที่น้องๆหรือพี่ๆทุกคนที่แบบไปเรียนที่อื่นแล้วกลับมาประกอบธุรกิจที่จังหวัดยะลาก็ต้องการที่จะขับขับเคลื่อนตัวตัวจังหวัดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราเราไม่อยากจะ ถูกทิ้งท้ายอะ
ณัฐวุฒิอธิบายต่อว่ายะลาบ้านของเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หากรอให้เหตุการณ์ความไม่สงบจบลง จังหวัดยะลาคงไม่มีทางเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้ เขาจึงหวนกลับมาและอยากเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ กลับมาพัฒนาสร้างสรรค์ธุรกิจในพื้นที่เหมือนกับเขา
เรามีอะไรที่ดี อีกเยอะอะผมมองว่ามันมีอีกเยอะอยู่ที่ว่าคนกล้าที่จะทำหรือเปล่า อย่าไปแบบ ไปหวังว่าต้องรอให้ให้เงียบฉันถึงจะเริ่ม ถ้าทุกคนคิดแบบเนี้ยยังไงยะลาก็ไม่ได้เจริญแต่ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าเราต้องเริ่มทำก่อนอย่างเนี้ยทุกคนจะมาคอยขับเคลื่อนตัวเศรษฐกิจผมมองว่ามันมันยังไปได้อีกไกลครับทำได้ทั้งๆที่ว่าขับไปตรงนี้สองชั่วโมงไปปุ๊บเราก็ไปเจอเบตงตรงนี้ก็เป็นศูนย์ราชการเป็นศูนย์ศูนย์ใจกลางอย่างเนี้ยก็ทำได้ใช่ครับคาเฟ่ก็เริ่มเยอะแล้วก็คาเฟ่ก็เริ่มพัฒนาความสวยความอะไรอย่างเนี้ยเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครคือมันมันมันเด็กรุ่นใหม่เริ่มกลับมาอยู่ที่จังหวัดเยอะขึ้นยะลาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะทุกคนก็ต้องมองว่าอุ้ยสามจังหวัดมีเหตุการณ์ไม่สงบอะไรอย่างเนี้ยคือถ้าเราได้มาอยู่แล้วคนสามจังหวัดเป็นคนที่อบอุ่น แล้วก็ในเรื่องของกำลังซื้อถ้าเขาไว้ใจใครแล้วอ่ะเขาก็จะคอยสนับสนุนตอนแรกเราก็ขายคอนโดอยู่ในแค่กลุ่มของเราเล็กๆแต่พอเรามาทำธุรกิจแฟรนไชส์อย่างเนี้ยออฟฟิศเมทอย่างเนี้ยการ sharing ระหว่างผู้ประกอบการหลายๆสาขาก็หลายๆสาขาก็บอกว่าอุ้ยฉันถูก complain อย่างนู้นลูกค้าไม่ยอมอย่างนี้ แต่กับการยะลาผมไม่เจออะไรเลยทุกคนมาให้ความสนับสนุนเราอย่างเนี้ยแต่ยอดขายคุณติดหนึ่งในสิบซึ่งไปแซงในส่วนของ เมืองท่องเที่ยวเมืองอุตสาหกรรมเราไปอยู่ในเทียบชั้นกับเขาแล้วอะซึ่งผมมองว่า เหตุการณ์ความไม่สงบอะคือมันไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่ ที่หลายๆคนที่มองเข้ามาเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะความเจริญหรือ เทคโนโลยีต่างๆเด็กรุ่นใหม่ที่เขากลับมาเนี่ยก็จะค่อยๆ กลมกลืนแล้วก็ทุกอย่างจะปกติที่เรามองอะไรอย่างเนี้ยครับ
เช่นเดียวกันกับเจ้าของร้านชาปาตีที่เคยไปเรียนต่อที่ประเทศปากีสถานและอียิปต์
เขาแบบงงอ่ะโรตีมีน้ำมันเหรออะไรอ่ะกินยังน้องของเราที่แหล่งใต้อ่ะเขาติดเผ็ด
เขามีโอกาสเดินทางไปยังประเทศอินเดีย บังกลาเทศ จึงทำให้เห็นความหลากหลายของอาหาร
ว่า หอมใหญ่
และเกิดความคิดว่าอยากเปิดร้านอาหารสไตล์คาเฟ่ นำเมนูมาผสมผสานกัน จนกลายเป็นอาหารเพื่อสุขภาพขายให้กับชาวยะลา และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเป็นความชอบด้วยนะครับ หลักๆก็คือความชอบ แล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่อยากให้มันมีเกิดขึ้นที่ณตรงนี้ยะลาบ้านเราให้เขามาเที่ยวมาอะไรอย่างนี้อย่างอย่างน้อยเขาเอ๊ะเป็นอะไรที่มันแปลกตา เปิดร้านที่นี่ สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ก็ประมาณ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ประมาณ เจ็ด แปด เจ็ด ปี ก็จริงๆเป็นคนชอบร้านน้ำชาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็เลยเรากลับมาเราเรียนที่นู่นอะไรอย่างนี้ครับ เห็นโรตีบ้านเรามีสายน้ำมันเยอะ ก็เลยที่นู่นเขาไม่มีน้ำมัน แล้วก็ชาของที่นู่นเขาไม่มีชาเกี่ยวกับ ชาสีอ่ะ ก็เป็นชานมสดอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีบ้านเราสายสุขภาพอะไรอย่างนี้ครับ ในความ วิกฤตน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะฮะ ในความที่อ่ะ ยะลาก็มันเหมือนกับ เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับ ยะลาเหมือนกับทุเรียนมีหนาม แต่ว่าพอแกะข้างในมันจะมีความหวานเหมือนกับหมอนทองอะไรอย่างนี้ มันมีความหวานความละมุน นี่คือเมืองยะลาก็เหมือนเมืองทุเรียน ซึ่งข้างนอกจะมีหนามอาจจะดูน่ากลัว แต่ว่าข้างในอาจจะ หวานหอมอร่อยก็ได้ฮะ ผมมองว่าความเจริญกับวิถีชีวิตที่เราต้องใช้ไป เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาบนโลกใบนี้ เราจะไปอยู่ตรงไหนมันก็ถึงเวลาของมันมันก็ไป แต่ว่าจะบอกว่ายะลาเมืองด้ามขวานของเราใต้สุดสยาม มันมีอะไรที่แบบอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสในเรื่องความความความเป็นอาหารในเรื่องของ การธรรมชาติ ในเรื่องของทรัพยากรทั้งหมดที่นี่จะลงตัวที่สุด ถ้าเพื่อนๆได้ได้มาสัมผัสตรงนี้ เพราะว่าเขาคืออเมซอนแห่งเอเชียก็คือฮาลาบาลาบ้านเรา ก็อยากอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนที่ อยากได้มาลองสัมผัสเกี่ยวกับ ในเรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของอาหาร ในเรื่องของการท่องเที่ยว
นะคะ นี่เนี่ย ก็จะคือคืนนิดนึงนะ คุณผู้ชมคะด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็คือตึกสีลุงที่เห็นมาแต่ไกลค่ะ ใครๆที่มาที่เมืองยะลานะคะ ก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ เรียกได้ว่าสะดุดตาเลยทีเดียว ก็อยู่กับตรงข้ามกับสถานีรถไฟยะลาพอดีนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ ถือว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ เหมือนกลางวันนะ กลางวันก็ถือว่าคึกคื้นพอสมควร ตรงนี้ฟ้าก็ไม่ได้โปร่งเท่าไหร่ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดของคนที่จะมาที่นี่นะคะ แล้วก็ มาเช็คอินถ่ายรูปกัน ไปไหนกันมาคะ
อ๋อมาจากตลาดครับ
มาจากตลาด
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านครับ
กำลังจะกลับบ้านตลาดวายแล้วเหรอคะ
ครับ อ่า
ตลาดคือตลาดเก่าตรงนี้เหรอคะ
ตลาดเก่าไม่ตลาดสดครับ
ตลาดสด โอเค
มาขายของ
ตลาดเสรี
มาขายของกันตลาดพิมลชัยครับ
ตลาดเก่ามันนานแล้วตอนตลาดใหม่ ตลาดใหม่เขาเพิ่งเพิ่ง
นี่ตลาดพิมลชัยขาย
โอ้ ตรงนี้เรียกตลาดอะไรคะ
ตอนเช้าหัวรุ่ง ตลาดพิมลชัย
อ๋อ ตลาดพิมลชัย
ครับ
อาวุโส
ตลาดเก่ามันนานแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้าน
กำลังกลับบ้าน
ครับ ขึ้นรถสองแถวขึ้นรถสองแถว
อ๋อ ก็คือมาส่งแม่ค้ากลับบ้าน
อ่ามาส่งแม่ค้ากลับบ้าน
โอเค
บ้าน อ่า
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดยะลาค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่นะคะ เขาก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวไปตามเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัว รวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ พวกเขาก็บอกว่าเมืองของเขาเนี่ยต้องพัฒนาต่อ ต้องเจริญต่อไป หากรอวันที่เหตุการณ์ความไม่สงบจบลงเนี่ย พวกเขาก็คงไม่ได้ลงมือทำอะไร รวมไปถึงธุรกิจใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ข้างในค่ะ ไปไหว้พระ เสาร์อาทิตย์ที่นี่คนเยอะไหมคะ
ก็วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแต่วันธรรมดาก็คนจะมาเรื่อยๆค่ะพี่
อ๋อ ก็คือถือว่าคึกคืนอยู่
ค่ะ
ตัวจริงสนามข่าวได้มีโอกาสไปสักการะศาลหลักเมืองยะลาเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะเดินทางสำรวจเมืองยะลากันต่ออีกหนึ่งที่ นั่นก็คือย่านสตรีทอาร์ตเมืองยะลา สตรีทอาร์ตยังเป็นศิลปะบนพื้นผนังดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกันในย่านนี้ ก็ยิ่งทำให้มีรายได้ของชาวยะลาหมุนเวียนยิ่งขึ้น กำแพงเมืองยะลาถูกรังสรรค์ผ่านปลายพู่กันของกลุ่มศิลปินชายแดนใต้ นับเป็นภาษาสากลที่สื่อสารกันผ่านผลงานศิลปะ สามารถจรรโลงใจให้กับทุกคนหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม ได้มองความสวยงามในมุมเดียวกัน อาจารย์วินัยสุขวิน ประธานชมรมศิลปินชายแดนใต้ เล่าถึงแรงบันดาลใจของที่มาสตรีทอาร์ตว่า อยากใช้ศิลปะความคิดสร้างสรรค์ สร้างแนวคิดใหม่ๆให้กับผู้คนที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองยะลา มองข้ามว่ายะลานั้นเป็นพื้นที่อันตรายในเขตพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ปัจจุบันจึงกลายเป็นงานศิลปะที่นำพานักท่องเที่ยวมายังเมืองแห่งนี้
เป็น อาจารย์สอนศิลปะบ้าง
และเปลี่ยนมุมมองใหม่กลายเป็นสีสันของเมืองยะลาไปแล้ว
เป็น คนที่เขาจะทำฟิล์ม กระแสของเยาวชนรุ่นใหม่นะครับก็มีส่วนที่จะเสริมสร้างความเจริญอย่างน้องๆที่คนในพื้นที่ไปศึกษาได้มองศักยภาพของพื้นที่ที่มีสิ่งดีๆหลายๆอย่างหลายๆด้านมีความสมบูรณ์เพียงแต่ว่าต้องการมาต่อยอดในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ผนวกกับคนรุ่นเก่าร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์ธุรกิจและก็สร้างเศรษฐกิจโดยที่ไม่ไป มองอีกมิติหนึ่งที่ว่ามันมันมีความไม่สงบก็เปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับทั้งด้านวิถีการใช้ชีวิตและก็อาชีพต่างๆยะลาเนี่ยจะมีข้อดีก็คือเป็นแหล่ง สถานศึกษานะครับซึ่งตรงตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งยะลา ถึงแม้จะไม่มีทะเลแต่เราก็มี เขื่อนบางลางเรามีทะเลหมอกเป็นจุดท่องเที่ยวซึ่งสามารถที่จะสร้างสร้างอาชีพให้กับคนดึงนักท่องเที่ยวมาสู่สู่เมืองยะลาได้
ยังมีภาพวาดที่ริมสันเขื่อนตลาดเมืองใหม่ รวมไปถึงบริเวณถนนริมสันเขื่อนใต้สะพานดำฝั่งตลาดเก่า เขตเทศบาลนครยะลาอีกด้วย นับเป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับเมืองยะลา ในการต้อนรับนักกีฬาที่จะมาร่วมกิจกรรมในช่วงของการแข่งขันยะลามาราธอนของทุกปี
ต้องบอกเลยว่าภาพภาพนี้นะครับนอกเหนือจาก คุณค่าในเรื่องความงามแล้วก็จะมีคุณค่าในเรื่องประวัติศาสตร์เราไม่ได้ออกแบบมาก่อนล่วงหน้าสมาชิกที่วาดเนี่ยมีอยู่ประมาณสักเกือบ สามสิบคนแต่ละคนจะมีเวลาว่างไม่ตรงกันในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยใครว่างวันไหนก็มาวาดก่อนได้เลย คนมาวาดทีหลังก็มาวาดทับซ้อนทับซ้อน หรือหาที่ว่างวาดนะครับก็เป็น layer layer ไปแต่ละวันเราจะคอยลุ้นกันว่าจะมีภาพไหนมาเพิ่มมาเติมเราจะปล่อยให้เขาได้ได้วาดอย่างอิสระบอกเล่าเรื่องราวที่เขาประทับใจใช้ภาพเป็นตัวสื่อสารนะครับบอกเล่าเรื่องราวดีๆผนังตรงนี้เหมือนกับ หน้าหนึ่งของสมุดบันทึกฝาผนังนี้เราใช้ ภาพเป็นตัวเล่าเรื่องเป็นบันทึกด้วยภาพนะครับชื่อภาพว่าตวัดภูกันบันทึกยะลา แต่นัยยะสำคัญเนี่ยเราอยากจะให้ ผู้ที่มาร่วมถ่ายภาพหรือนักวิ่งนักท่องเที่ยวที่มาร่วมถ่ายภาพกับภาพนี้นะครับ ให้เขาเป็นจุดเด่นของภาพเราจะเห็นว่าภาพนี้เรื่องของจุดเด่นจะมีความคลุมเครือนะครับเพราะเราต้องการให้คนที่มาถ่ายภาพนั้นมีส่วนร่วมเป็นจุดเด่นเป็นส่วนหนึ่งของภาพ
เมืองยะลาในวันนี้ที่เศรษฐกิจมีการปรับตัว มีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าหัวใจของการดับไฟใต้อยู่ตรงไหน หรือนี่อาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นอีกวิธีหนึ่ง และอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญนอกจากปัญหาไฟใต้ยังไม่ดับลงแล้ว ก็คือปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ แต่หากวันนี้คนในพื้นที่ชาวยะลาได้ร่วมมือกันกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยไม่แบ่งแยกศาสนา ภาษา หลอมรวมกันเป็นพหุวัฒนธรรมแล้ว ดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ปรับให้เป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ยะลา ปัญหาไฟใต้นี้ก็อาจจะหมดไปภายในวันใดก็วันหนึ่ง โชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน